คือตัวเนี้ยใช้ในรายการแข่งขันด้วยนะครับ
การประกวด
ใช่ครับคือ
รายการไหนครับอันนี้ประกวดที่รายการไหน
เป็น Indigo Invitation นะครับของต่างประเทศนะครับซึ่ง
อ๋อ อันนี้ประกวดรายการต่างประเทศด้วยซึ่งกางเกงยีนตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเก่งเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับมีโอกาสจะได้แชมป์มาให้ประเทศไทย นะครับ
ก็เดี๋ยวลุ้นก็คือผมต้องการแช่น้ำทะเลเพราะผมเชื่อว่าการแช่น้ำทะเลหรือการใช้กระบวนการธรรมชาติในการซักการขัดด้วยทรายเนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่ามันให้มิติร่องรอยที่สวยครับดีกว่าเราไปแปลงเองอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่เป็นร่องรอยของการแปลงอะไรเงี้ยผมฮอนนะครับวันนี้ผมจะมาทำการแช่กางเกงด้วยกระบวนการซีโศกนะครับหรือการแช่น้ำทะเลเพื่อแช่เป้าหมายก็คือว่าให้สี
อ๋อ อ๋ อ
indigo นะครับตกช้าลงกว่าเดิมซึ่งเหมือนที่เรารู้กันดีนะครับผมจะทำการแช่หลังจากที่ผมพอใจในการ fade แล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมจะนำกางเกง PIGER WORKS 22 MD นะครับที่ผมใช้ในการแข่งขันเพจ Indigo นะครับผมจะลงแช่นะครับเพราะว่ามันรายการมันจะจบแล้วนี่ก็สวมใส่ไปประมาณ 7-8 เดือนนะครับ ในนี้ด้านหน้านะครับ ก็แช่ไปประมาณ 4 ครั้งนะครับ แต่ยังไม่ได้ซัก